คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารัก
ฉันมาทำอะไรมันเอากูแล้วมาเล่นกูแล้วโอ้ยแม่งมีหลายตัวมันมีหลาย เฮ้ย Robux หมดทำไงดี
Robux หมดเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบัคบริการเติม Robux กด gamepass ผล Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Anime Punching และ All Star
เฮ้ย
แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
โอ้โหสุดยอดเลย
ต้องที่นี่เลย ลาวาบัค
เฮ้ยนี่มันอะไร
เพลย์เลยสิ
อ้าวอ๋ออ้าวอะไรทุกคน ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยก็สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับแบบอะไรก็ไม่รู้ค่ะเราเข้ามามั่วๆนะคะเห็นแบบว่ามันน่าเล่นดีคือแบบว่าเห็นใน TikTok คือเล่นกันเยอะมากก็เลยแบบอยากมาลองเล่นดูนะมันเหมือนให้เราหนีอะไรสักอย่างอุ้ยแต่ก่อนอื่นเลยนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วยนะคะมาเริ่มกันเลยแบบนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเกิดมาก็มาอยู่ในห้องห้องนึงที่ มีโปสเตอร์อะไรก็ไม่รู้หนังสือให้ฉันอ่านเฮ้ยตัวใหญ่จังเลยวิ่งได้ใช่ไหมมันวิ่งได้วิ่งได้ค่ะวิ่งได้แล้วเราต้องวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนทุกคนวิ่งไปไหนอะทำไมจอมันหมุนอย่างงี้อะคือรีบได้ปะกดตัว E ไม่ อะไรอะคืออะไรอะทุกคนเราต้องวิ่งหนีตัวนี้ใช่ปะปะวิ่งหนีเลยเอ้ยไม่เห็นมีใครตามฉันมาเลยหนีใช่ไหมแล้วแบบว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างกับแบบนี้นอกจากกระโดดวิ่งหนีเนี่ยกดตัว E คือเปิดประตูคือแค่นี้หรอแค่นี้เลยแค่นี้เลยเหรอคือไม่เห็นมันไม่เห็นมีใครมาไล่เลยวะไม่เห็นเหมือนในที่แบบที่เรานั่นไงนี่ไงทำไมฉันไม่เห็นโดนไล่เลยวะแกแล้ววิ่งไปไหนอะคือเขาก็วิ่งไปเรื่อยๆเปิดได้ปะเฮ้ยเปิดได้ห้องตันปะตานห้องนี้คือห้ามมานะห้องนี้มาแล้วตายนะคะเฮ้ยไม่เห็นมีใครไล่ฉันเลยวะแกโดดได้แล้วยังไง Do you more do you feel อุ้ยคือไงถ้าเราแบบเราโดนมันจะฆ่าเราปะอุ้ยอุ้ยแบบนี้เลยแบบนี้เลย แกคือเขาคือฉันอยากรู้ว่าเป้าหมายของเกมนี้คือกูต้องทำอะไรอะเป้าหมายของเกมนี้คืออะไรอะการวิ่งหนีไปเรื่อยๆแบบวิ่งไปเรื่อยๆเลยเหรอก็แค่วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมแค่นั้นเลยเหรอแค่นี้นะแกฉันไม่สามารถแบบว่าไปไหนไปไหนอะไปเสียงหลงไม่สามารถโอ๊ย แก พี่บอมคือฉันไม่สามารถไปไหนได้นอกจากวิ่งหนีมันใช่ไหมอันนี้คือมาแค่นี้เลยใช่ไหมแล้วแบบฉันยังไม่ได้หนีใครเลยแกแล้วอะไรอะมีอะไรให้หนีอะห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมีอะไรไหมไม่มีเฮ้ยทุกคน โอ้เมื่อกี้มันตัวอะไรอุ้ย อันนี้ไม่ควันหิมะเฉยๆเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้วทุกคนเมื่อกี้มันอุ้ยมันสไลด์ด้วยเหรอเขามีสไลด์ไงวะอ๋อ control นะคะวิ่งกด shift วิ่งแล้วก็สไลด์เป็น control แล้วก็กระโดดได้ด้วยว้าว good นี่คืออะไรอะเข้าไปยังไงคืออะไรเราปรับภาพให้มันกลางๆไหมเพื่อจะแบบว่าจะได้เห็นอะไรชัดๆนะคะอันนี้ชัดใช่ไหมนะมันชัดจริงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ฉันรอดเอาดีๆแกทำไมมันมืดจังวะโอ้ โอ้ Holy shit มีคนตามฉันไม่เอา เอ้ามานี่แล้วเฮ้ยคือแมปนี้คือมาทำอะไรนี่คือจะแค่แบบว่าก็คือแค่แบบเราวิ่งใช่ไหมเราวิ่งหนีเราแค่วิ่งหนีแค่ โอเค คือแค่วิ่งหนีเหรอแค่วิ่งหนีเลยอะนะแค่นั้น เอ้าเฮ้ยกูเพิ่งเกิดแล้วกูจะหนีมึงได้ยังไงเฮ้ยเอ้ยแล้วเกิดในห้องนี้ดิเนี่ยตัวอะไรเต็มเลยทุกคนแล้วไงอะต้องหนีใช่ไหม หนีไปไหนอะ หนีไปไหนก็ได้เลยเหรอใช่แล้วแบบมันก็ตามฉันมาแล้ว Oh my god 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 Oh my god
Hello.
ตัวอะไรอ่ะก็คือแบบเราวิ่งไปไหนอะคือวิ่งไปไหนก็ได้เลยเหรอวิ่งไปไหนอะจะวิ่งไปไหนอะคือก็หนีพ้นแล้วปะเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันทำไมหน้าสั่นคือหนีพ้นแล้วปะใช่แค่นี้เหรอ คือแบบนี้มันก็มีแค่นี้ใช่ไหมแค่นี้จริงๆเลยใช่ปะอุ้ยทุกคนแล้ว แค่นี้เลยเหรอแก ฉันมีหน้าที่คือแค่วิ่งหนีอะอยากรู้จังเลยถ้าขึ้นไปข้างบนจะเป็นอะไรเปิดไม่ได้ล็อกค่ะจำไว้ว่าคืออย่ามาตรงนี้มาคือตายค่ะก็คือทางลงมีตรงนั้นใช่ไหมมีทางไหนอีกปะก็ มีทางนี้โอเคมีสองทางลงได้ แกแล้วคือฉันมาทำอะไรอ่ะฉันแบบฉันทำอะไรฉันมาสวัสดีพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเฮ้ยเราแต่งตัวผู้หญิงผู้ชายวะผู้ชายวะผู้หญิงเนาะใช่ไหม
ฉันก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าช่างวันแล้วกันนะคือไงแล้วฉันต้องทำอะไรในแบบนี้ฉันจะมีเป้าหมายในการเล่นแบบนี้ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรมันเอากูแล้วมาเล่นกูแล้วโอ้ยแม่งมีหลายตัวมันมีหลาย Oh my god Oh my god Oh my god เอา shit กูรอดได้ยังไง Oh my god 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 ปล่อยกูไปอย่า โอ้ยว้าวยออ้าวแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอเฮ้ยแต่ก็เราก็มีฉากไฮไลท์ตึงๆนะเว้ยแบบกูรอดได้ยังไงอะทางตันอะ3ตัววิ่งไล่อะรอดได้ไงวะคอแช่เลยพี่กอยเฮ้ยแบบตัวอะไรมันอยู่ข้างล่างลูกหนาวะคือแบบคือ ก็ มาขอตึงๆหน่อยดิมาตามมาตึงๆมาตึงๆตัวเดียวแล้วตัวเดียวตัวเดียวพอตัวเดียวพอแบบว่าตึงๆตึงๆหน่อยครับพี่น้องผมชิวอะผมชิวผมชิวมากว่าผมชิวผมชิวนะชิวนะกูชิวนะชิวเด้อชิวนะคือก็วิ่งอยู่แค่นี้เหรอแค่นี้เลยจริงๆใช่แก แล้วทำอะไรนอกจากวิ่งหนีอะ You should love yourself now คุณควรจะรักตัวเองที่สุดนะตอนนี้เอ้ยเอ้ยอ่ะบอแบอะไรอะไรทุกคนแบบนี้มันทำอะไรนอกจากวิ่งเนี่ยมันไม่มีแบบเป้าหมายในการใช้ชีวิตคือเหมือนกูถูกจับมาอยู่ที่ที่หนึ่งที่มีตัวอะไรแม่งไล่กูนักหนาก็ไม่รู้เลยแล้วคนมันก็ไปออกกันตรงนั้นแม่งก็โดนกินกันอยู่นั้นนะกูก็รอดแล้วก็มีใครวิ่งมาหากูคนหนึ่งเขาหน้าตาแบบว่า เฮ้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  เอ๊มาแล้ว Let's go มาสองตัวเลย รับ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 เรียบร้อยแค่นี้นะแบบก็คือวิ่งห่างมาแป๊บเดียวเขาก็ไม่เอาเราแล้วอ่ะโคตรชิว มันง่ายเลยปะเราไม่ต้องทำอะไรอะทุกคนแบบแค่วิ่งหนีอะแค่นั้นเลย
คำคมวันนี้นะครับคุณควรจะรักตัวเองที่สุดเลยนะตอนนี้
รักตัวเองรักตัวเองเดี๋ยวนี้ กูไว้รักตัวเองไง มันไปไหนกันหมดวะไม่ไปออกอยู่ตรงนู้นหมดเลยอะคือเราก็มาถ่ายตึงๆกันตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มาถ่ายตรงนี้มันธรรมดาเกินไปเว้ยตรงเนี้ยแบบที่มันกว้างไงมันจูง่ายใช่ไหม จูง่ายใช่ไหมมันก็เลยแบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหม feel นั้นนะ ชะชะ มีกี่ตัวเดี๋ยววิ่งไล่กูมาเนี่ย หลายหลายเราจะไม่เล่นชั้นเดิมเราจะไม่เล่นหลายชั้นเพื่อให้ monster กระจายตัวเลยมันตามมาเยอะแล้วตามมาเยอะแล้วเออตามมาตามมา ตามมา
ตอนนี้ไม่ได้นอน10 โมงเช้า 10 โมงเช้าแล้วหรือไวจริงเลยนะฮู้ฮู้
เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วอะไปไหนกันหมดแล้วทุกคน เฮ้ยตันตันตรงนี้ไม่ตันชิบหาย บรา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 ฮีโร่บราบราบราบูบาบูแก ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรอะมาทำอะไรที่นี่ก่อน เหงาอะจริงๆ ตอนนี้นะคะมีคนกำลังจะมาหาเรานะคะสองคนเลยนะคะตอนนี้ต้องฮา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 คือแบบมันก็ทำอะไรไม่ได้ทุกคนมันก็อยู่แค่นี้กูก็จุกแค่ชั้นนี้แล้วกันนะแล้วเขากลับไปแล้วกลับไปทำไมนะทุกคนก็ไม่เข้าใจนะ เออ อุ้ยอุ้ย กูทำไมกูวิ่งช้าปาดาดัม ปาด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 ัมดาดัมไอคองโคเรคองโคเรโคเรโคโคไดโดโคโคไดโคโคไดโอ โอ้ยทุกคน ไม่มีอะไรทำเลยเนาะเพราะว่าวิ่งไล่แล้วตอนนี้หรือว่าเราจะยอมตายดีไหมพี่เราจะเล่นแบบว่าหายใจตึงๆตรงข้างล่างกันชิโรชิไดโดเรฮาเรฮาราโกโรเรโร โซเรโรเซโอ้ตอนนี้มีหลายตัวตอนนี้มีหลายตัวเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมันมีหลายตัวแล้วตอนนี้ ใช่มีมันมีแบบอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่งอะข้างหลัง ชุกไดเฮ้ย ชุกได โอ้มาสองทางแบบนี้พี่ไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าพี่จะหนีได้อะน้องเฮ้ยทุกคนแบบทางหนีมันก็ธรรมดามากเลยนะไม่วิ่งมาจูได้ด้วยชิล โคตรชิล ลงไม่ได้ ลงไปชั้นให้เลยอะชุกไรชุกสุกเปรียดอันนี้ลงไปแล้วตายแล้วจำไว้อันนี้ก็ ตายเหมือนกันนะตอนนี้มีหลายตัวนะคะเลยว่าโอ้โห ตอนนี้มีหลายตัวตามหลังมา งั้นเรียกว่าคิดฮอตกันเลยทีเดียวแล้วตอนนี้ก็คือ ชีวิตนี้คือกูคงจะหนีในตึกนี้ตลอดไปตลอดกาลใช่ไหมคือถูกสาปใช่ไหมตอนเนี้ย ถูกสาปให้หนีตลอดไป ตรงเนี้ยเขามีอะไรกันตรงเนี้ยเขามาทำอะไรกันนะเขาไม่เดินไปไหนกันเลย ก็ชิบหายแล้ว โอ้ โอ้ my god อ้าวเขาทำอะไรกันห้องนี้ แล้วตัน ไม่ตันค่ะไม่ตัน มันโคตรเหี้ยเลยแล้วเปิดไปแล้วกูเจอแม่งก็โอ้โหเกิดมาในนี้จะรอดยังไงก่อนเอาเงี้ยกูจะรอดยังไงกูเพิ่งเกิดเนี่ยคือออกตรงนั้นคืออ๋อ ก็ออกไปได้เลยใช่คือก็รอดนะคะ รอดไหมอุ้ย มันวิ่งเร็วจังวะ คือพวกแกเข้ามาในแบบนี้พวกแกก็ไม่ออกมาแล้วอยู่ในห้องนี้เหรอห้องนี้มันทำได้อะมันแอบได้อ๋อมันแอบได้แอบได้ เอาเนี้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใช้งานทุกคนตอนนี้นะคะกำลังโดนภัยคุกคามจะโอ้ กูรอดได้ยังไง กูโอ้ให้ตึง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 เลยตอนนี้ตึงเลยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย ตึงโปรย ตึงเปรี้ยตึงโปรย ตัน ตายไหมไม่รู้ ไม่ตายเว้ยรอดว่ะ ตายอันเนี้ยแต่ โอ้ยโอ้โห แม่ง เฮ้ยคลิปนี้คงไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทำมาแกนอกจากวิ่งหนีมาคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าใครอยากให้เล่นแบบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ